หากคุณคิดจะเปิดร้านเบเกอรี่หรือร้านกาแฟสด โปรดคิดถึง D-Best เราให้บริการและจำหน่ายวัตถุดิบ อุปกรณ์และบรรจุภัณฑ์สำหรับร้านเบเกอรี่ ร้านเครื่องดื่ม และร้านกาแฟสด ด้วยสินค้าที่แปลกใหม่ครบครัน ทันกระแสความนิยมในตลาดเบเกอรี่เมืองไทย พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ รวมถึงเปิดสอนการทำเบเกอรี่สูตรการค้าสำหรับประกอบธุรกิจหรือการเปิดร้าน สอนด้วยสูตรทันสมัยอินเทรนด์เน้นเทคนิคดีทำเร็วและขายได้จริง พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการทำธุรกิจเบเกอรี่ทุกระดับ โดยอาจารย์บันทวันผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำร้านเบเกอรี่ และยังเป็นวิทยากรสอนเบเกอรี่ระดับมืออาชีพ รวมถึงการจัดจำหน่ายเบเกอรี่สำหรับร้านกาแฟสด และขนมของฝากขึ้นชื่อหลากหลายชนิด อาทิ มามอนชีส ขนมปังไส้ชาไทย นมเย็น และเค้กส้มยอดนิยม สนใจผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก D-Best เชิญแวะที่ D-Best ทั้ง 2 สาขา สาขาปากเกร็ดและสาขาแจ้งวัฒนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02-960-6924-5 083-752-1711 และ 081-742-5861
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรียนเบเกอรี่กับ D-Best นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะยังนำเสนอ ขนมนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่วันนี้จะนำเสนอบานาน่าครีมพายที่อยู่ในกระทงรูปแบบต่างๆกันนะคะ เช่นวันนี้เราจะนำเสนอเป็นกระทงแบบรูปไข่ตื้นๆนะคะ เรานำแป้งทาร์ตนะคะ มากรุลงบนกระทงแบบนี้ค่ะ เราจะกรุแป้งทาร์ตลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ปลายมีดหรือว่าด้ามช้อนก็ได้นะคะ ตัดแต่งขอบของทาร์ต ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ ใช้ส้อมนะคะเล็กๆค่ะ นะคะ จิ้มไปที่ก้นถ้วยทาร์ตค่ะ นะคะ เพื่อระบายอากาศนะคะ เราก็จะแต่งอย่างนี้นะคะ เป็น ทาร์ตที่ใส่ลงในภาชนะเปลือกทาร์ตที่ใส่ในภาชนะได้หลาย ๆ แบบแบบนี้นะคะ สำหรับตัวนี้เราจะต้องนำเปลือกทาร์ตที่กรุเรียบร้อยแล้วไปอบให้สุกก่อนนะคะ โดยใช้ไฟ 180 องศาไฟบนไฟล่างเท่ากันให้เหลืองนะคะ เมื่อได้ถ้วยทาร์ตที่สุกเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำไส้ของกล้วยหอมกันนะคะ ไส้ของกล้วยหอมนะคะ จะมีส่วนผสมหลักเป็นครีมคัสตาร์ดนะคะ เราจะนำผงคัสตาร์ดสำเร็จรูปค่ะ ผสมกับไอซิ่งก่อนนะคะ ค่ะ คนเข้าด้วยกันค่ะ นะคะ แล้วก็เติม นมลงไปค่ะ นะคะแล้วก็เติมเนยละลายลงไปค่ะ ค่ะ แล้วผสมส่วนผสมทั้งหมดนะคะเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ ส่วนผสมของคัสตาร์ดสำเร็จรูปนะคะจะข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะจนเป็นก้อนข้นๆนะคะ เราก็จะพอเซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะเอากล้วยหอมสดนะคะ ค่ะมาปอกใส่ลงไปใน ตัวคัสตาร์ดเลยนะคะเราตัดกล้วยหอมเป็นชิ้นเล็กๆนะคะประมาณครึ่งเสี้ยวอะค่ะเราก็จะได้เป็นคัสตาร์ดกล้วยหอมนะคะ แล้วก็คนผสมเข้าด้วยกันค่ะส่วนของกล้วยหอมนะคะที่ผสมกับคัสตาร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เอาตัววิปปิ้งครีมนะคะที่ตีขึ้นฟูนะคะก็จะมีวิปปิ้งครีมที่ใช้กับการแต่งหน้าเค้กนะคะสามารถขึ้นฟูได้4 เท่านะคะแล้วก็ใส่ในถุงบีบแล้วก็บีบค่ะ นะคะเราบีบให้เรียบร้อยสวยงามค่ะการบีบนั้นแล้วแต่คุณบีบนะคะแล้วแต่ว่าคุณจะบีบแบบไหนนะคะมีหลายแบบด้วยกันค่ะ นะคะ แล้วแต่บีบค่ะ อันนี้เราจะบีบเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะรูปร่างของการบีบนี่ได้หลากหลายค่ะ ตัวนี้เด็กๆก็ทำได้นะคะเราก็ฝึกบีบออกไป โอเคนะคะก็จะได้มาเป็นบานาน่าครีมพายนะคะเราไปแช่เย็นนะคะทานอร่อยมากนะคะเหมือนไอศครีมเลยค่ะ นะคะ สำหรับใครถ้าเผื่อท่านดู วิธีทำไม่ทันนะคะสามารถติดตามเทปย้อนหลังได้นะคะที่ Facebook นะคะ Mamon by D-Best นะคะตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะหรือมาติดต่อเรียนเบเกอรี่กับ D-Best ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏข้างล่างนี้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะติดตามชมครั้งหน้าต่อไปนะคะว่าขนมที่เราจะทำนั้นมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดแล้วนะคะสวัสดีค่ะ